ฮัลโหล นี่นี่พี่แดงเด้อ
Tariffs with
โอ้ย
They're our wood supplier, and we're making them pay tariffs.
ฮัลโหล จำสี
That's why these housing prices are going to go way up.
ไลฟ์สดนะจ๊ะ
Tariff on the lumber.
ฮัลโหล
นี่กลับมาจากวัดก็มากิน
Welcome, welcome.
The tariff on the lumber.
มาเบิ่งตำบักหุ่งป้าเถิงเด้อนี่
มาจากวัดพระโพธิ์สมงก็ได้กิน
โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ พี่แดงนี่อยู่กองทัพ
ต้อนรับ
พี่แดงอยู่กองทัพหลังเนี่ยอ๋อ
กองทัพหลัง
พี่ทำเหมือนบ้านเลยเนาะเวลาไปบุญ
Don't know that.
เหตุตอนรับแขกทำเหมือนบ้านเราเนี่ยของจริง
ใช่จริงๆ
พอไปบุญคนนึงก็อยู่แผนกอยู่บ้านไง กลับมา เด็กน้อยก็ถามว่าพี่แหม่มที่ป้าไปใส่แล้วบอกค่อยมีแขกอยู่ที่บ้านวันนี้ต้อนรับบ้านวังน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ
ด้วย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตัวแม่นะพี่
ตัวแม่บอก
จ้าขมีทองสินะตัวแม่ มีใครลองแกะเบิ้งแม่บอเสือ อันนี้ตัวแม่พี่จริงๆขอดูหน้าคนคุกหน่อยสิ
คนคุกอ่ะคนคุกอ่ะ
นี่
They haven't yet.
ยังมีอีกหม้อหนึงเลยพี่
Right now, there's also
สามหม้อ Take it easy เนาะ Take it easy ไหนเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้เอาไปให้เพื่อนเขานะ
ว้าว
Them to build a new house
อ่ะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่นี่
More than
โชว์ตัวใหญ่ๆนะพี่สี
lumber cost.
Oh my God, this is a big one.
ตัวไหนใหญ่
นี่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 ใหญ่ที่สุดเลยนี่ดูที่นี่
เรามาแข่งกิน crawfish ดีไหม
I was listening to the
ว่าใครจะถอดหลัง มันได้ไว
I just happened to catch that.
พี่
And I said, "Oh, that's why the lumber is so high.
ที่แข่งนะ เขาให้เก็บตรงนี้ออกก่อน
Because of our tariffs from Canada."
My son, he live in
They're the major lumber supplier
inside the loop, and then
เคยไปแข่งที่
he gonna have another child.
in North America, North and South America.
They expect another one.
Well, North America anyway.
He want to build a house
ก็ได้กินน้ำเขาเด้อ
เวลาได้อยู่
Yeah.
พอกลับมาเขาออกจาก
He was
เอ้าเอ้ยมาพี่
supposed about 600,000 or something like that.
มานั่งพี่ พี่น้อยหนูอยากได้จิ้มจิ้มอ่ะถ้วย
ได้ค่ะแล้ว
เอาก็ได้แล้ว
ยังยัง
2 months ago, and he went to
เออเมื่อกี้เสิร์ฟหมด
เขาก็ย้ายออกมาได้นะ
ดูถ้วยเขานะคะ ถ้วยยังเป็นถ้วยกาไก่นะคะ ดูสิดูสิโอ้โห กาไก่เล็กๆขอดูถ้วยใหญ่หน่อยสิกาไก่ นี่คือว่ากาไก่อะนะเนี่ย
Lumber is high, steel is high.
ว้าว น่ารัก
I do purchasing for steel for my company.
กับไก่
I do, yeah.
Oh my gosh.
The price has skyrocketed. It's gone like parabolic.
Well, and what's
อ่ะพี่งองเชียร์
We've got a shortage of
เชียร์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 
Yeah.
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ
Cheers.
Cheers.
Salute.
Salute มาพี่ มา ป้า
So I'm not going to lose money by
มีไม้อยู่นี่ก็มี
Happy New Year ค่ะ
Not if you buy it at the right price and you have good tenant, so.
จับไปแล้วเจ้านั่งตรงนี้เจ้าจังสูง ตัวนั้นมันต่ำ
อาจารย์จะไม่
จะนั่ง
เรื่องเงินนะเพียงแต่ว่า
เดี๋ยว
จะได้มากได้น้อย
เดี๋ยวนี่เอาไว้อยู่นี่ไป refill ก็ได้เลยน้องอยู่ในนี่อีกก็มี
พี่ดื้ออันนี้เดี๋ยวอีหงองจะเอามา
ไม่ที่ผมอยากคุย
พี่น้อยไปไหนล่ะ
ส่งบ้านหลังนี้
แม่แม่ตักส้มตำให้พี่น้อยนิดนึงสิมีจะกินแกงม่วงหน่อยนึง
You only pay off the one.
How spicy that papaya salad?
Yeah.
ไอ้น้อยบ่ได้กินข้าว
Spicy.
I like spicy. I'm afraid to go at it.
But you can eat it?
No, not with too spicy.
เพื่อนเอมี่เพื่อนมาริซ่าเพื่อนตั้งแต่เด็กๆเลย
ก็ยังว่าแม่เพิ่นให้เพิ่นเห็นลูกสาวน่ะ When you coming, she crying.
Oh, yeah.
She meet her daughter passed away, right?
Well, Melissa and I were really good friends.
มาริซ่า มาริซ่าเสียแกไปนะฟิลาเดลเฟียมันก็ไป
Oh, I heard you passed your dad.
My dad passed away.
Sorry about
Oh, thank you.
พ่อเสีย
When, honey?
In January, he passed of COVID. He had pneumonia and COVID.
อ๋อพี่ที่พี่เล่าให้ฟังหน่อยใช่ไหม I'm sorry to hear that, honey.
My whole family had it, so.
เป็นโควิดเบิดทุกคนพ่อเสียคนเดียว
มารินามารินาน้องสาวอยู่ LA มารินามาเด้อล่ะเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน
อันนี้ Houston เท็กซัสเด้อ
เป็นเลี้ยงต้อนรับพี่แหม่มมาซอยงานวัด
ต้อนรับน้องสาว
นี่ตัวผู้พี่
อันนี้ตัวผู้
ของพี่ตัวเมียนี่ไง ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียอย่าดูสิ
crawfish ก็ตัวใหญ่มากเลยนะ
เอามาโชว์หน่อยสิ
ใหญ่ใหญ่
วันหลังมาเที่ยววันหลังมาเที่ยว
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็ดูดอนแน่น่ะน้องสาวคนใจบุญ
โอ้ยหากันใกล้กันเด้อ
มาที่ไทยหนองคายหักแพงกัน
30 year
เราโอ้ยไปแต่อยากไปกับพี่แหม่ม
Take your payment
อร่อยมากเลย
principal and add that.
มาเถิงมาเถิงขอข้าวเหนียวนะจ้า
So let's say you've got 10 years left on your loan. You want to pay it off in 5.
ก็ไม่ได้เข้าไปห้องนอนไม่ได้ไปตรวจบริเวณบ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยไปเนาะ
One more
ก็ไม่เคยขึ้นไป
ต้องทำแบบนี้ป้าต้องทำเดี๋ยวป้าป้าต้องแบบ นี้
Pay it off twice as fast.
พี่น้องเอ้ยทำพุงประเถิงเลย
And your interest will go down.
ชวนกันมา
แล้วก็จำแบบนี้จำแบบนี้ค่ะจำแบบนี้จำแบบนี้
สีสีดู
ข่อยมีแล้ว
Just
อืม
put something, add something.
All you have to add is the
Thank you.
the principal payment.
Principal payment.
The
เอาบ่ได้กองบ่เนาะ
But
มาเด้อมาได้เด้อ
Then it automatically
Unless
สาวเสิร์ฟเบิ่งสาว เสิร์ฟไว้เด้อ
there are some loans where there's a penalty for
สาวเสิร์ฟไม่ธรรมดานะสาวเสิร์ฟนี่เป็นเจ้าของร้านนะ น้องน้องน้องเสิร์ฟตรงนี้หน่อย น้อง
Some places sometimes they do that, but probably it's not.
คนที่เสิร์ฟนี่เป็นเจ้าของร้านเอเชียมาร์เก็ตนะคะวายค่ะ เสิร์ฟ
And then they're gonna put in the escrow.
แบบให้น้องนั่งนะคะเชิญนั่ง ค่ะ
The escrow's already taken care of.
เชิญนั่งค่ะ
You have your main payment. That includes the escrow.
นี่เป็นเจ้าของบ้านวังน้ำเย็นนะคะ ข้างหลังมีน้ำเย็นจริงๆเห็นไหมท่านผู้ชมแบบมีอะไรจะให้โชว์นะ เนี่ยผักสลัดพี่น้องย่างกับมาก็กินตรงนี้เลยนี่เห็นบ่เห็นบ่
อันนั้นแม่
อ่าถูก
อันนั้น
พ่อเดิมเจ้าคือฝีมือแท้
Oh, yeah.
เจ้าคือฝืนนี่ดิสุดยอด
น้องแหม่มไม่ได้เดินไปหน้าบ้านเหรอ
ยังเลย มาจากวัดกับมานี่เลยป้าดโอ้ my god ป้าดพี่อ่อง สวยเนาะ I love you I love you I love you
Principal, yeah, the principal and interest
ไม่กินละ ไปละ ติดคำยอละ
สวยไม่ส่างเลยเนี่ย
สวยไม่ส่าง
สวยไม่ส่างเลยเนี่ย
ขอโทษนะคะ คนสวยจะเดินค่ะขอทางหน่อยค่ะ
โอเคเชิญค่ะคุณสวย
คนสวยจะเดินค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ
ได้ยินยอไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ ลุง มันอีหยังเนี่ย มันพอมาเหลือเนาะ
กัดขาว
ป้าตัดได้แล้วนะ เดี๋ยวบ้งมันจะกินบ่ได้นี่นะ
ได้ ก็ไปกิน
ป้าอีพ่ออีแม่ นี่ลุงน้อยปลูกเหรอ โอ้ my god สุดยอดเลยน่ะ เศรษฐกิจพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินได้ทุกอย่างที่ปลูก
กินได้ทุกอย่างที่ปลูก
แต่ที่แน่กินอันนี้ดีกว่า นี่
แน่ๆกินอันนี้ดีกว่า
มานิด้าเอ้ยกินฮอดเด้อล่ะเด้อ I'm sorry honey
เอ้ยก็อยากกิน
ดูดิ
อ่าไหนว่าจะกินวันพุธไง ใจร้อนเนาะวัยรุ่นฮะ
เอา
ถ้างั้น
ค่อยได้พี่สี
ถ้างั้นวัน
โทรหาค่อยแต่เที่ยงคืนเลยบอกว่าจะกินนี่นะ
สุดยอด พี่วันพุธอย่าลืมหนูจะกินต้มอะไรอะเปรี้ยวไอใช่แล้ว มาสองครั้งไม่ได้กินไม่ยอม
ไม่ยอม
ไปป้าดลุงน้อยป้าดเรียกพี่ดีกว่ามั้งไม่มันอร่อยจริงๆหนูชอบกินผักพี่ก็รู้
มาอีกสองรอบนู่นนี่นะ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายอ๋อต้องโรยนี่ด้วยเหรอพี่
จะได้หอม
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ได้หอมหอมนิดนึง
มันเค็มไหมพี่อันนี้ มันรสชาติเค็มไหมอันนี้
เค็ม
เนาะ
แต่มันจะหอมมันมีสีสัน
อ๋อเราทำครับ นี่เขาอร่อยจริงๆ คนเนี้ยเชฟนี่ไม่ใช่เชฟธรรมดานะ จบที่ไหนมานะลืมละที่เราคุย อะไรนะ น่าจะอะไรนะศิลป์ที่
อะไร
ที่วาดรูปอะอะไรนะ อะไรนะ จบที่ไหน
จบ
มหาลัยเทคโนโลยีที่ห้วยแก้วราชมงคล
ราชมงคลแล้วก็ยังมีฝีมือทำ นี่ หนูต่อให้พี่แดงไปก่อนนะหนูจะกินหม้อนี้ มาที่นี่ต้องเอายาคอเลสเตอรอลมาด้วยพกมาด้วยค่ะ รอแป๊บหนึ่งพี่แดงหนูรอหม้อนี้แหละ เวลากินไม่อยากให้ใครเห็นหรอกกลัวเขารู้ว่ากินเยอะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณลุงน้อยขอบคุณพี่อ่องนะพี่อ่องวันนี้หนูมีของสมมาพี่ด้วยนะ
โอ้ thank you ค่ะ
รับรอง you love it เพราะว่าจะให้เข้าวัดชุดขาว
จริงเดนึกว่าพระ
จริงชุดขาวเอามาให้
ชุดขาวมีเพียบแล้วนะ
น้องแมมขอบคุณขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เห็นบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ถึงวันนี้บ่าว
มาอู้มาแซวเป็นคนลำพูน
ข้าเจ้ามาเลือกเอา
ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูน
รู้จักคำไหมว่าคำว่ามารุน มันหมายถึงอะไร
ถามมาแล้วตอบให้หน่อยสิ
ถามพี่มิเลียม
อยากรู้อะ
มารุนคืออะไร
คืออย่างเจ้า
ชื่อแก้วนั่นแหละ แต่ว่า
มารูน
มารูนนี่คือคนคนสุดท้าย
มาทีหลัง
อ๋อมาลูน
แก้วมารูน
อ๋อนี่เหรอ
มารุ่นคือมาตามหลัง
มาตามหลังมา
อ๋อชื่อแก้วมาลูน เพิ่งรู้นะเนี่ย
โอ้ดูสิเนี่ยดูนี่ตัวนี้ใหญ่ที่สุด พี่ทุ่ง
สัพเพ
Like a lobster ฮะ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นของกินเด้ออย่าให้มีเจ้า
ขอโทษเขาเลยเนี่ยบอกว่า เราก็เลยบอกว่าอ่ะ
ไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี
เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ก็เจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่เปิ้นปูเสรี อ๋อหมายถึงว่าอันนี้พี่ก็ใส่เครื่องมันอีก ไปแล้วนะทานเยอะนะคะตามสบายนะคะ ตามสบายนะคะ
จะไปไหน
คะจะไปกินข้าว
ไปที่อื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกัน
เอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย sorry นะทุกคน
This is so fresh.
I cannot eat that.
Why?
Too high cholesterol.
No ก็กิน
พี่แดงไม่ให้กินหัว
No มันไม่เป็นไร
พกยามาด้วย พกยามาด้วย ว้าวเขาชอบส้มตำเนาะ
อืมลุงน้อยจับพอดีเลย ชิมเบิ่ง
ดูถ้วยก็น่ารักน่ารักดูถ้วยเนี่ย
มาต้องต้องใส่ลงไป เจ้าชิมเบิ่งจับพอดีเลย
ทำไม่อร่อยนะเนี่ย
ทำพลาดนะมื้อเช้าอยู่วัดนะเกิดหยังขึ้นป้า
เพราะว่าตอนแรกเราต้มปู
ป้าทำพลาดนะตอนเช้าอยู่ที่วัดเกิดอะไรขึ้น
ไม่อะ
เลยขนลุกเลย
หนูไปรำพญานาคไงเปิ้นเห็น
อะไรออก
เปิ้นเห็น เปิ้นเห็น เปิ้นเห็น
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่
จะมีโชค มีโชค มีโชค มีลาภเนาะ นั่น น้องแหม่ม
ข้อยเอ้ย ก็บอกไอ้แหม่มบอกว่า ข้อยเอ้ยอยากกิน เออ เอ้ย ข้อยอยากกินเจ้าเด้อ เที่ยงคืนมันโทรไปหา บอกว่าข้อยอยากกินคอฟฟี่กับโผ โดนเปิดโปง
เดี๋ยวก่อนจะว่าอะไรขอปิดรายการก่อนนะ บ๊ายบาย ไปอันเกิมละ Thank you เจ้าภาพค่ะ